ตอนนี้เข้าใจว่า จะเข้าสู่ช่วงพีคของฤดูร้อนนะคะ ก็มีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้เราระมัดระวังพายุฤดูร้อน บางพื้นที่ก็จะฝนตกลมกระโชกแรง บางพื้นที่ก็จะมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดแล้งจัดนะคะ
ไอ้สิ่งที่สำคัญก็คือภาวะโลกร้อนเนี่ยครับมันทำให้ความเข้มข้นของฝนเฉพาะถิ่นเฉพาะที่เป็นหย่อมๆเนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้นเป็นการที่เรียกว่าลานินญา บวกกับภาวะที่เรียกว่าสภาวะโลกร้อน เกิน 90 มิลลิเมตรนี่ก็เรียกว่าฝนตกหนักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปรากฏว่าในหลายพื้นที่ตกวันหนึ่งถึง300 มิลลิเมตรนะครับ อันนั้นจะเป็นภาระที่สำคัญนะของทาง หน่วยราชการเลยนะครับว่าการที่จะต้องเพิ่มขนาดของท่อระบายน้ำข้างถนน จะต้องขยายขึ้น 20% เรามีเวลา 25 ปีเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มขยายตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะครับ
ทีนี้กับสภาพอากาศที่แปรปรวนมากยิ่งขึ้นนะคะ ภาพของผลจากโลกร้อนเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นในแต่ละห้วงเวลานะคะ เราก็ติดตามปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญานะคะ อาจารย์ก็เคยมาอัปเดตกับเรานะคะ ในแต่ละช่วงเวลานะคะ ตอนนี้เข้าใจว่า จะเข้าสู่ช่วงพีคของฤดูร้อนนะคะ ก็มีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้เราระมัดระวังพายุฤดูร้อนตั้งแต่ช่วง 29 มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็บอกว่าบางพื้นที่ก็จะฝนตกลมกระโชกแรง บางพื้นที่ก็จะมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดแล้งจัดนะคะ ปีนี้อาจารย์ประเมินสภาวะของลานีญานะคะ ที่เรากำลังเผชิญอยู่ยังไงบ้าง มันจะรุนแรงแค่ไหนคะพายุฤดูร้อนตอนนี้
ครับ ที่ติดตามดู ผลวิเคราะห์ล่าสุดนะครับที่มาจากโนอานี่นะครับก็พบว่าในช่วงนี้นะครับตัว เอนิโยนะเอนิโยก็คือฝนมากน้ำมากนี่นะครับสำหรับบ้านเรานะฝนมากน้ำมากนี่ก็จะเข้าสู่ความเป็นกลางนะครับก็ในช่วง คิดว่าเดือนมีนาคมนี้นะที่ตอนนี้ก็ปลายเดือนแล้วนะก็เข้าสู่สภาวะเป็นกลางก็เรียกว่าฝนจะตกต้องตามฤดูกาลนะครับแต่ของเรามันเป็น ช่วงฤดูแล้งนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่เห็นผลอะไรนะครับช่วงก่อนๆก็อาจจะมีบ้างที่ภาคใต้ ปริมาณฝนเยอะนะในบางวันนะครับในช่วงนี้ภาคใต้เองฝนก็น้อยแล้วนะครับเพราะว่ากำลังเปลี่ยนเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าเป็นกลางนะครับในเดือนมีนาเมษาเป็นต้นไปนี้นะครับเพราะฉะนั้น นอกจากนั้นนะครับถัดไปเองในช่วงฤดูฝนที่เรา เป็นห่วงว่าถ้าหากว่าเป็นลานีญาฝนมันจะเยอะนะครับแต่ตอนนี้เท่าที่ดูการพยากรณ์ออกมาล่าสุดเมื่อวันที่24นะครับเขาวิเคราะห์เมื่อวันที่19นะฮะแล้วก็ ตีพิมพ์ออกมาเมื่อวันที่24นะครับก็พบว่าในช่วงฤดูฝนคาดว่านะความเป็นกลางนี่จะยืดยาวไปถึงเดือนพฤศจิกายนนะมีโอกาส 66% นะครับที่เรียกว่าฤดูฝนของเรานี่จะเป็นฤดูฝนที่แบบปกตินะครับไม่มีฝนมากเหมือนปี 65 66 แล้วก็
ค่ะ
67 ที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นก็ จะอุ่นใจได้หน่อยว่าเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมที่เรียกว่าเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ก็ จะไม่มีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากภาวะโลกร้อนนะอันนั้นเมื่อกี้พูดถึงเอลนีโญลานิญานะครับเอลนีโญลานิญาเอนโซนะครับสู่ภาวะเป็นกลางนะคาดว่าจะยืดยาวไปถึงเดือนพฤศจิกายนอันนั้นเป็นเพียงองค์ประกอบเดียวนะไอ้สิ่งที่สำคัญก็คือภาวะโลกร้อนเนี่ยครับมันทำให้ความเข้มข้นของฝนเฉพาะถิ่นเฉพาะที่ เป็นหย่อมๆเนี่ย มีความรุนแรงมากขึ้นนะครับความรุนแรงมากขึ้นก็หมายความว่า ฝนที่เคยตกบริเวณเฉลี่ยนะในฤดูฝนตกโดยทั่วไปก็ประมาณ100มิลลิเมตรนะครับเวลาฝนตกมากนะเกิน90มิลลิเมตรนี่ก็เรียกว่าฝนตกหนักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปบ้านเรานะฝนก็จะตกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ90 100 120มิลลิเมตรนะครับในช่วงฤดูฝนนี่ต่อวันนะฮะปรากฏว่าในหลายพื้นที่นะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นที่แม่สาย เชียงรายนะฮะพะเยาอันนี้ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับลำปาง แล้วสุโขทัยแพร่ ตกวันหนึ่งถึง300มิลลิเมตรนะครับ แล้วที่เชียงใหม่นะฮะ200ถึง300มิลลิเมตรต่อเนื่องกัน6วันนะครับที่เชียงใหม่ก็ถูกน้ำท่วมใหญ่มาแล้วนะฮะในตัวอำเภอเมืองเองสภาพอย่างนั้นนะ เป็นการที่เรียกว่าลานินญา บวกกับภาวะที่เรียกว่าสภาวะโลกร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตด้วยนะภูเก็ตนี่เห็นชัดเจนเลยครับว่ามีฝนตกโดดๆขึ้นมาวันเดียวเลยเทลงมาเลยนะ400มิลลิเมตรอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่ยะลาปัตตานีนราธิวาสก็เป็นลักษณะเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นฝนตกเฉพาะที่นะปริมาณสูงมากกว่าปกติคือปกติก็อยู่ในเกณฑ์อย่างที่ผมเรียนว่า90ถึง120มิลลิเมตรนะฮะนอกจากช่วงพายุเข้านะฮะพายุเข้าก็จะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์ถึง200 250มิลลิเมตรต่อวันนะครับตอนนี้มันกลายเป็นว่าฝนปกตินะ ไประดม ตกที่เดียวนะเราเรียกว่าความเข้มข้นสูงเนี่ยนะครับตกในบริเวณเดียวนะซ้ำๆเป็นเวลานานหลายวัน แล้วก็ตกปริมาณต่อวันนี่เกิน200มิลลิเมตรนะครับอันนั้นเป็นภาวะที่ เรียกว่ามาจากโลกร้อนอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2564 เป็นต้นมานะครับถ้าหากว่าใครมาดูข้อมูลเนี่ยเราไปดูย้อนหลังได้เลยครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดบ่อยขึ้นนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยเกิดบ่อยขึ้นซึ่งอันนี้เป็นผลจากเรื่องโลกร้อนชัดเจนนะครับซึ่งการเกิดบ่อยนี้จะบ่อยมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งที่เรียกว่าเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้นะครับที่ประมาณการไว้นะครับว่าจะรุนแรงมากขึ้นนี่ เรียกว่า ประมาณ 10% นะฮะแต่ก่อนอาจจะ10ปีเกิดทีหนึ่งเดี๋ยวนี้มันเกิดทุกปี นะอันนี้ก็เทียบเรียกว่าถ้าหากว่า10ปีเกิดครั้งกับ1ปีเกิดครั้งเนี่ยครับมันเราก็จะเกิดผลกระทบอย่างแรงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ปีนี้นะถึงแม้ในฤดูฝนจะเป็นปีปกตินะครับ อันนั้นก็เรียกว่าปริมาณฝนโดยเฉลี่ยทั่วไปเป็นปกตินะแต่การที่ภาวะโลกร้อนนี่จะทำให้เกิดฝนตกเฉพาะหย่อมอย่างรุนแรงนี่จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกับปีที่แล้ว ครับจริงๆเหมือนกับปี64 65 66 67นะตั้งแต่ปี64เป็นต้นมาเลยครับจะเกิดลักษณะที่เรียกว่า ฝนตกรุนแรงเฉพาะที่ต่อเนื่องหลายวันนะครับเกิดมากขึ้นบ่อยขึ้นจากปี64ถึงปี67นี่เกิดมากขึ้นแล้วก็เกิดบ่อยขึ้นด้วยครับ
ค่ะดังนั้นที่เราเห็น Rain Bomb ระเบิดฝนฝนร้อยปีนะคะที่เรา เจอกับ หลายๆจุดในช่วงของปีที่ผ่านมามันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นในปีนี้แล้วก็จะเกิดขึ้นถี่เรื่อยๆนะคะในอนาคตต่อไปด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่เลยครับอย่างกทมเราอาจจะไม่สังเกตนะเพราะว่ามันเกิดวันเดียวพอเกิดวันเดียว
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บางกะปินะครับ เคยรับฝน200มิลลิเมตรมาแล้วนะฮะเกิดในเดือนพฤษภาคมเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับแล้วก็อยู่ที่ลาดกระบังนะก็ประมาณ200มิลลิเมตรเกิดวันเดียวนะครับอันนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีที่เรียกว่าตกรุนแรงแต่ตกวันเดียวตกเฉพาะพื้นที่นะครับเฉพาะพื้นที่ก็คือบางกะปินะในเดือนพฤษภาคมนะแล้วก็มาตกที่ลาดกระบังอีกวันหนึ่งนะครับคราวนี้ เรียกว่าทุกพื้นที่มีโอกาสเกิดแบบรุนแรงแบบนั้น บ่อยขึ้นแล้วก็รุนแรงมากขึ้นด้วยถึงแม้จะเป็นปีปกติไม่ใช่ปีลานิญาก็ตามนะครับ
ค่ะทีนี้โครงสร้างพื้นฐานที่จะรับมือเนี่ยมันก็ดูจะต้องเปลี่ยนไปนะคะอาจารย์ในเมื่อฝนมันจะตกหนักขึ้นมันจะตกถี่ขึ้นนะคะการรองรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระบายเองก็ตามนะคะมันก็คงจะต้องรับมือกับสภาพธรรมชาติที่กลายเป็น new normal นะคะมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะเราเจอหนักๆปีที่แล้วแล้วก็เห็นว่าเราเอาไม่อยู่เลยนะคะปีนี้ มีโอกาสที่จะเจออีกนะคะอาจารย์พอจะมีข้อแนะนำไหมคะโครงสร้างพื้นฐานสิ่งที่ต้องมารับมือกับภาวะระเบิดฝนแล้วก็ฝนหนักฝนตกรุนแรงแล้วก็ฝนก็อาจจะตกในระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นในแต่ละจุดนะคะ
ครับอันนั้นจะเป็นภาระที่สำคัญนะของทาง หน่วยราชการเลยนะครับว่าการที่จะต้องเพิ่มขนาดของท่อระบายน้ำข้างถนน อันนี้ก็ยากแล้วนะฮะ ท่อระบายน้ำข้างถนนเนี่ย ที่ผ่านมานะเราก็ออกแบบให้มีขนาดที่รับฝนได้นะครับเรียกว่า return period 5 ปีนะครับก็เป็นคำศัพท์เทคนิคหน่อยนะก็เรียกว่าฝน 5 ปีแล้วกันนะฝน 5 ปีปรากฏว่าฝน 5 ปีตอนนี้นะกับฝน 5 ปีเมื่อ 20 ปีที่แล้วนี่ขนาดไม่เท่ากัน นะครับขนาดไม่เท่ากันเนื่องจากว่าความเข้มข้นของฝนสูงขึ้นนะฮะอันนี้ก็คงไม่ลงรายละเอียดนะแต่ก็ให้เห็นอย่างที่คุณกีตาร์พูดถึงเลยครับว่าแทนที่ท่อระบายน้ำข้างถนนเนี่ย จะสามารถระบายน้ำได้อย่างทุกวันนี้ถ้าพูดถึงกทมนะฮะกทมถ้าหากว่าฝนตกวันละ60มิลลิเมตรนะครับท่อข้างถนนก็จะสามารถระบายน้ำนะจากท่อนี้ไปลงท่อใหญ่ขึ้นไปลงสู่คลองสาขาคลองใหญ่นะแล้วก็บางพื้นที่ก็ไปลงอุโมงค์ยักษ์ระบายลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับ60มิลลิเมตรนะแต่ถ้าฝนตกเกิน60มิลลิเมตรก็จะเริ่มมีน้ำขังอยู่บนผิวจราจรนะอยู่ตามบ้านหลายๆท่านนะครับก็จะใช้เวลาระบายนะถ้าตก120มิลลิเมตรก็คือ2เท่าเนี่ยก็คงใช้เวลาระบายไม่ต่ำกว่า6ชั่วโมงนี้เป็นต้นนะครับไอ้อย่างนี้นะ ต้องปรับขนาดหมดแล้วนะครับเพราะว่าที่วิเคราะห์มาโดยภาพรวมเนี่ยนะครับปริมาณฝนที่ตกเข้มข้นเนี่ยฮะมันสูงขึ้นประมาณ 7% นะไอ้คำว่า 7% นี่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนี่จะต้องรับภาระน้ำจากเพื่อนบ้านที่ไหลมารวมกันแล้วก็ระบายนี่จะต้องรับภาระมากขึ้นนะเรียกว่าขนาดที่ออกแบบนี่คงจะต้องไม่น้อยกว่าเดิมประมาณ 20% เลยนะครับเรียกว่า ท่อขนาดที่เคยเป็นขนาด1เมตรก็ต้องขยายเป็นขนาด1เมตร20เซนติเมตรเป็นต้นนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเฉพาะถนนหน้าบ้านเราเฉยๆนะฮะท่อข้างนี้เพราะฉะนั้นตัวคลองไม่ว่าจะเป็นคลองสายเล็กสายน้อยที่ระบายน้ำลงไปสู่คลองยกตัวอย่างคลองลาดพร้าวนะฮะคลองลาดพร้าวเองไหลไปลงคลองแสนแสบนะคลองแสนแสบไหลไปถึงพระโขนงนะฮะก็จะมีอุโมงค์พระราม 9ส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีสถานีสูบน้ำพระโขนงทุกอย่างที่ผมพูดถึงนี้ต้องเพิ่มขึ้น 20% หมดเลยครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เพิ่มเฉพาะข้างถนนที่หน้าบ้านเราเฉยๆนะถนนหน้าบ้านเราไปลงคูนะอย่างหน้าบ้านผมก็ จากคูน้ำก็จะไปลงที่คลองลาดพร้าวคลองลาดพร้าวก็ต้องขยายใหญ่ขึ้นนะคลองลาดพร้าวไปลงคลองแสนแสบคลองแสนแสบก็ต้องขยายใหญ่ขึ้นอุโมงค์พระราม 9นะอันนี้ดีหน่อยนะทำขนาดใหญ่ไว้แล้วดักไว้พอนะดักไว้พอแต่ว่าเวลาไหลไปที่พระโขนงนะครับในส่วนคลองพระโขนงก็ต้องขยายนะสถานีสูบน้ำพระโขนงนะก็ต้องเพิ่ม เครื่องสูบน้ำเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตลอดกระบวนการเลยต้องเพิ่มหมดเลยนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเฉพาะกทมนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ถนนนะถนนเส้นใหญ่ๆและถนนเส้นหลักๆจริงๆถนนทุกเส้นนะฮะที่มีท่อระบายน้ำก็ต้องขยายอย่างน้อย 20% นะสะพานก็ต้องยาวขึ้นอีก 20% นะเพื่อที่จะให้ การระบายน้ำลอดสะพานนี่ลอดไปได้นะครับคราวนี้เรามาดูสะพานถนนใหญ่ๆเนี่ยถนนสายเอเชียนะที่ วิ่งขึ้นไปภาคอีสานนะในพื้นที่ลุ่มต่ำนี่ต้องขยายหมดเลยนะครับถนนหมายเลข1พหลโยธินนะก็จะต้องขยายทางภาคเหนือถนนเพชรเกษมลงไปข้างล่างก็ต้องขยายขึ้น 20% หมดในทุกๆสะพานในทุกๆท่อลอดรวมทั้งสะพานรถไฟด้วยนะครับอย่างนี้ก็มองเห็นแล้วว่าสภาพโอ้โหเราโกลาหลน่าดูเลยนะครับ จะต้องขยายขึ้น 20% เรามีเวลา 25 ปี เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มขยายตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะครับปัญหาก็คือว่าเราจะไปขยายที่ไหนก่อนดีนะครับปีที่ผ่านมาเรามีน้ำท่วมที่แม่สายเชียงรายนะครับลำพูนลำปางเชียงใหม่สุโขทัยแพร่ เพราะฉะนั้น เราน่านด้วยนะฮะน่านก็ท่วม2ครั้งด้วยเราไปแก้ไขที่จังหวัดนี้ก่อนดีไหมดีนะฮะแต่ปีถัดไปนี่นะน้ำอาจจะท่วมที่พิษณุโลก นะครับท่วมที่อุตรดิตถ์นะฮะมาท่วมที่อยุธยาความจริงอยุธยาอ่างทองนี่พื้นที่ลุ่มต่ำนี่ท่วมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นส่วนเนี่ยครับต้องมาวิเคราะห์แล้วก็จัดลำดับความสำคัญอีกนะครับว่า 20 ปีข้างหน้านะเราจะต้องไปขยายระบบระบายน้ำตั้งแต่หน้าบ้านไปจนกระทั่งถึงระบบที่ระบายลงสู่แม่น้ำใหญ่ที่ให้ไหลลงสู่ทะเลได้ทันเนี่ยครับจะต้องขยายขึ้นประมาณ 20% ใช้เวลา 20 ปีเอาบ้านใครก่อนดีล่ะฮะผมก็อยากให้ทำบ้านผมก่อนแต่ว่าต้องมาวิเคราะห์นะครับพื้นที่เสี่ยงสูงทำก่อนนะฮะแต่อย่างที่ทราบเมื่อกี้นะครับในเรื่องเรนบอมนี่โอ้มันพยากรณ์ไม่ได้นะ เรายังไม่มีเทคโนโลยีเพียงพอที่จะบอกว่า หย่อมที่มันจะตกหนักนะของปีนี้มันจะไปตกอยู่ที่เชียงใหม่หรือว่าจะไปตกที่พิษณุโลกอันนี้ไม่รู้เลยนะครับอาจจะมาตกที่อุทัยธานีก็ได้อาจจะไปตกที่สุพรรณบุรีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การจัดลำดับความสำคัญนี่มันขึ้นอยู่ความเสี่ยงนะครับพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่เสี่ยงสูงทำก่อนนะครับต้องทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้แล้ว